สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha86 tarot นะคะ มาพบกับแม่หมออีกแล้วนะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเนาะเช่นเคย วันนี้เราเป็นคลิป random นะคะ ใครพบเจอสิ่งนี้ พบเจอคลิปวิดีโอนี้ พบเจอสิ่งนี้ หัวข้อนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับคุณเนาะ แต่อย่างไรก็ตามการดูไม่ได้เจาะจงดวงใคร เป็นการดูแบบทั่วไป เป็นการดูแบบ general reading เนาะแบบว่าอาจจะมีตรงหรือไม่ตรง แต่ก็ขอให้คุณเช็คพลังงานและก็เนื้อหาของคุณด้วยนะคะว่ามันตรงกับคุณไหม ถ้ามีความเค้าโครงที่มันคล้ายๆ ก็ถือว่าเป็นของเราได้นะคะ ก็วันนี้ก็มาขออำนาจของไพ่ทาโร่และก็จักรวาลกัน แล้วก็ผู้อ่านโดยแม่หมอณชานะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับหัวข้อ topic นี้ว่า เราควรจะพอ หรือรอเขา เราควรจะพอหรือเราควรจะพอหรือรอแค่เราควรจะรอหรือพอได้แล้วเนาะตามหัวข้อ topic นี้นะคะ โอเค ก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างก็อย่าเพิ่งโกรธกัน อย่าเพิ่งหายไปจากแม่หมอนะคะแม่หมอมีงานเยอะมาก แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้ โอเค ไปรับฟังคำทำนายได้เลย ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ แล้วก็ขอคำเปิดเผยจากอำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลนะคะ ว่าสิ่งใดที่จะรับคำแนะนำจากไพ่ในวันนี้นะคะ กับคุณ โอเคค่ะ เพ่งจิตมาที่กองไพ่แล้วอธิษฐานถึงเขาคนนั้นกัน แล้วก็ไปรับฟังคำทำนายได้เลยค่ะ ไปกัน ไปกันค่ะ ขอดูพลังงาน energy ของคุณนะคะว่า พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือก คุณไม่อยากเป็นผู้ถูกเลือก คุณคิดว่าตัวคุณเห็นคุณค่าในตัวเองของตัวเองมากขึ้น จริงๆ คุณกลับมาดูตัวเองว่าหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาเราไม่ได้เป็นผู้ผิด เราไม่ได้ทำอะไรผิด เราดีมาตลอด แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง เป็นคนสวย เป็นคนรวย เป็นคนที่แบบว่า คือเหมือนเราอยู่ได้อะค่ะ โดยที่ไม่มีผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เราก็อยู่ได้ ถ้าเป็นผู้ชายมาดูก็ให้กลับคำพูดเอานะคะ โอเคเนาะส่วนมากเป็นผู้หญิงแม่หมออาจจะพูดไปในถ้อยคำของผู้หญิงมากกว่านะคะ โอเคเหมือนคุณอดทนกับความสัมพันธ์นี้มานาน แล้วคุณก็ให้ใจเขาไปเยอะมากๆ แล้วสิ่งที่ได้ตอบแทนมามันไม่สมกับสิ่งที่คุณให้ไป คุณรอคอยการตอบสนองการตอบรับกับความรู้สึกที่คุณทำไป แต่คุณไม่เคยได้รับกลับมา แล้วอีกกรณีหนึ่งคือบางท่านเป็นคนรักต่างชาติ บางท่านเป็นความรักห่างไกลระยะทางหลาย ๆ อย่างคือเรามีความห่างไกลกันแล้วหรือบางสถานการณ์คือความสัมพันธ์อ่ะมันมีความที่แตกต่างกัน บางคนก็เป็นสังคมวัฒนธรรมภาษา ระยะทางความห่างไกลหรือความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา มันมีความแตกต่างกันหลายสิ่งหลายอย่างที่พยายามแล้วอ่ะบางทีมันก็แมทกันยาก มันไม่ใช่แค่ใช้ความพยายามในเรื่องนี้เพียงอย่างเดียวหลายๆอย่าง คุณรู้สึกว่า เหมือนคุณอยู่เป็นช้อยให้เขาเลือกแล้วคุณไม่อยากเป็นช้อยอีกต่อไป แล้วคุณอยากเริ่มต้นชีวิตอะไรของคุณใหม่ๆ คุณมองเห็นซึ่งคุณค่าของตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่คุณเองก็อยากรู้ว่าการไปของคุณในครั้งนี้ คุณตัดสินใจถูกหรือยัง ตัดสินใจใช่แล้วใช่ไหม การเดินออกไปเนี้ยมันดีแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่คุณอยากจะรู้เนาะ โอเค ถ้าคุณมี energy คล้ายๆแบบนี้แสดงว่านี่คือของคุณ ไปกันค่ะว่า ไปดูเขาฝั่งนู้นกันนะว่าพลังงาน energy เขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงนะคะ ขอเปิดฝั่งนั้นทั้งหมดเลยนะคะ เขาเองก็รู้สึกว่ามันมีปัญหาหลายอย่างระหว่างคุณกับเขานะ จริงๆเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากมายนะ ว่าคุณเองก็เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะที่เป็นคนดีคนหนึ่งที่เขาไว้วางใจและพูดคุย บางคนคือรู้จักกัน คือปรึกษาเรื่องงานได้ ปรึกษาเรื่องชีวิตได้ เขาก็มองรู้สึกว่าเขาเอง รู้สึกรักคุณนะ แต่ความรักเนี่ยมันไม่ใช่การหลงไหล แต่มันเป็นความรู้สึกดี มองด้วยความรักที่นับถือ ในความเก่งในความสามารถในตัวคุณ เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอดูต่อแป๊บหนึ่งนะคะ ขอดูซิว่าแล้วเขาคิดยังไงกับเรา คือคุณรู้ระยะเวลา จริงๆเขาก็รักคุณแหละค่ะ แต่เขามีเรื่องที่เขาเก็บซ่อน ที่เขาไม่สามารถเปิดเผยกับคุณได้ คนนี้ที่คุณมาถามถึง เขารักคุณนะ เขาอยากได้คุณเป็นแฟน และอยากได้คุณเป็นคู่ครอง ขอเปิดความลับนี้หน่อย เขามีคนของเขาอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ ที่เขายังไม่สามารถเคลียร์หรือตัดจบได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีมาก่อนคุณ แล้วเขาอยากพัฒนาความรักกับคุณ แต่ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ เพราะว่าติดค้างติดกับความสัมพันธ์หนึ่ง แล้วไม่สามารถพัฒนากับความสัมพันธ์กับคุณได้ แล้วมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากที่จะจบกับความสัมพันธ์กับคนนั้นเพื่อจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คือมันต้องใช้เวลาระยะเวลาที่นานมากๆ แล้วคุณก็คงจะรอไม่ไหว แล้วถ้ารอไปมันก็คงจะยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีวี่แววเลยว่าเขาจะจบได้นะคะ ขอดูหน่อย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไประหว่างคุณกับเขานะคะ โอ้ คือจะให้เขาเลือกน่ะเขาไม่เลือก เนี่ย โอ้ยพูดยังไม่ขาดคำ คือเขาก็มองคุณเป็นคนที่ดีและเป็นสมบัติของเขาเป็นคนรักของเขาอีกคนนึงเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่เหมือนพวกเขาอยู่ด้วยกันอาจจะเป็นความเบื่อหน่ายอาจจะเป็นความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรเก่าๆแล้วพอมาเจอเราแล้วอินกับความรักกับเรารู้สึกดีกับเราแล้วก็รักเราแต่ถึงจะรักจะชอบเราถูกใจเราแต่ก็ไม่สามารถที่จะจบกับความสัมพันธ์อีกหนึ่งเพื่อจะเลือกเราได้ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าต่อให้คุณรอและอดทนรอเขาก็ยังไม่มีวันที่จะเลือกใครอยู่ดีเหมือนเหยียบเรือสองแคมคบสองคน แล้วก็เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ในลับลับแล้วก็เก็บคุณไว้แบบนี้ทั้งสองฝ่ายซึ่งการรอของคุณน่ะมันไม่เป็นผลสำเร็จที่ว่าความดีความรักของเราจะสามารถครองใจหรือดึงใจถามว่าได้ใจไหมเขารักไหมได้ใจแต่ได้ใจได้ความรักแต่มันไม่ได้สถานะที่ชัดเจนและไม่ได้สถานะของความรักอะที่จะสามารถเปิดเผยได้และสุดท้ายแล้วเราจะอยู่ในเงามืดในความสัมพันธ์แล้วก็เหมือนการรอของคุณคุณเองก็ไม่อยากอยู่ในสถานะนี้อีกต่อไปคุณอยากจะมีสถานะที่ชัดเจนแล้วก็สามารถคบกันเป็นคู่ครองเป็นคนรักหรือสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้โดยมีกันและกันเพียงสองคนโดยที่ไม่ใช่เป็นรักซ้อนอะไรแบบนี้ฉะนั้นสิ่งที่เห็นคือว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง เนี่ย Queen of Cups ก็คือคุณเป็นคนที่ สวยรวยเก่งหรือหล่อรวยเก่ง คือในระดับของชีวิตของคุณอะระดับที่ในสังคมของคุณอะคุณก็ถือว่าคุณเจ๋งในระดับหนึ่ง ฉะนั้น การที่คุณจะตัดสินใจให้เขาการที่คุณจะรอให้เขาตัดสินใจเขาจะไม่มีวันที่จะตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์หรือเลือกใคร สิ่งที่จะทำได้คือคุณต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเองในความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ต่อ เขาก็รักคุณเขาก็ไปต่อกับคุณแต่จะไม่ได้มาซึ่งความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจออกไปคุณจะสามารถจบมันและไปได้นะคะอ่ะขอเปิดช่วยคุณหน่อย อุ๊ยคุณจะเจอคนที่เหมาะสมกับคุณน่ะ ที่สามารถเป็นครอบครัวกับคุณได้แต่คุณต้องจบความสัมพันธ์นี้คุณต้องหัดปฏิเสธกับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคก่อน เหมือนคุณต้องเคลียร์ energy เคลียร์คัดตัดจบกับชีวิตที่ไม่โอเคคุณถึงจะเจอคู่ที่เหมาะสมกับคุณเนี่ยมาขนาบคู่กันเลยสามารถที่จะเป็นแฟนคุณสามารถที่จะกลายเป็นคู่ครองของคุณเป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนกันที่คบออกหน้าออกตา บางท่านคบกันจนถึงการได้ตกลงปรงใจเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ แต่กว่าคนนั้นจะเข้ามาได้คือเหมือนคุณจะยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้เพื่อจะดึงความสัมพันธ์ใหม่แล้วรอคอยใครอีกคนนึงน่ะ คือบางทีจักรวาลก็ยังไม่เหวี่ยงคนคนนั้นเข้ามา ถ้าเราไม่รู้จักที่จะเคลียร์อะไรที่ไม่ดีเหมือนล้างบ้านล้างอะไรที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรานะคะ เราต้องล้างแล้วก็จบมันก่อนเหมือน The Tower แล้วก็เคลียร์ปัญหาเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบไป ให้เรากลายเป็นคนที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อรอคอยคนของเรา รอคอยคู่ของเรา รอคอยคนที่เหมาะสมกับเราจริงๆ ที่เราจะให้การทุ่มเทและให้ความรักกับเขาคนนั้น นะคะ โอเค การที่เราจะตัดจบกับคนคนนี้จริงแล้วใช่ไหม โอ้ยคุณทำได้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่า การรอคอยเขาไม่มีผลประโยชน์อะไร เนี่ย เขาก็จะเป็นคบซ้อนคบสองคน และทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรอเก้อนะคะ ถ้าคุณไปจะเป็นอย่างไรขอดูหน่อย เนี่ยคุณต้องตัดจบกับความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดที่ทิ่มแทงคุณก่อน แล้วคุณจะได้เจอกับความรักที่ดี คุณต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแต่คุณต้องใจเย็นนะคะ ไม่ใช่ว่าเลิกปุ๊บ ฟังคลิปแม่หมอเลิกปุ๊บแล้วเจอปั๊บมันก็ไม่ถึงปุ๊บปั๊บถึงขนาดนั้น แต่คุณต้องปรับให้คุณอยู่นิ่งๆ ปรับ energy ของคุณแล้วโฟกัสที่ตัวคุณนะคะ แต่จริงๆที่คุณทำมาก็ที่มีคุณมีความคิดทัศนคติที่แบบว่าอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็หันกลับมามองตัวเองรักตัวเองมากขึ้น มันเริ่มมาในทิศทางที่ดีแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยคุณได้คือเหมือนให้คิดถึงเรื่องศีลธรรมอะค่ะ คิดถึงหรือบางคนก็เข้าวัดฟังธรรมอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับศีลอยู่กับธรรม อยู่กับสิ่งที่แบบว่าเหมือนคุณขออธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ขอความรักที่แท้จริง ขอคนที่มาดีกับคุณ เกื้อกูลเกื้อหนุนคุณรักคุณจริงๆ มีความรักให้กับคุณ เหมือนคุณอธิษฐานขอไว้อะไรประมาณนี้ แต่สิ่งนั้นจะเป็นผลกับคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณเคลียร์คนที่ไม่ดีออกจากชีวิตคุณไปก่อน ถ้าคุณรู้ว่าเขาคบซ้อนหรือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะฐานะเป็นแฟนหรือเป็นสามีเป็นภรรยา ถ้ารู้ว่าเขาคบซ้อนและเขาไม่ยอมเลือก ให้คุณเคลียร์เขาออกไปได้เลย เพราะว่าตัวคุณน่ะรอเขามาพอสมควรแล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วที่จะรอคนคนนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่เลือกใคร เขาจะ เก็บไว้แบบนี้เป็นเหยียบเรือสองแคมเลือกคนสองคน เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ในความสัมพันธ์ทั้งสองคน ฉะนั้นมันการรอคุณกับเขาน่ะมันยังไม่ไปถึงจุดหมายที่เขาจะทำอะไรเพื่อคุณได้ มันเป็นการรอเก้ออะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพ่และสิ่งที่เขาจะอยากบอกคุณในวันนี้ก็คือว่า คุณน่ะเครียดแล้วก็คิดมาเยอะแล้วกับความสัมพันธ์เนี้ยคุณเหนื่อยคุณหนักมาพอแล้ว The Fool คือการเริ่มต้นใหม่อย่ากลัวกับสิ่งใดแล้วก็ขอให้คุณไปนะคะใช้ความอดทนนะเนี่ย จากที่คุณเป็นเหมือนจะเป็นผู้เป็นตัวเลือกคุณจะกลายเป็นผู้เลือกคุณจะสามารถ พัฒนาตัวเองแล้วจะสามารถเลือกคุยเลือกคบและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณอุ๊ยมาพร้อมกันเลยอะนี่ที่เป็นไพ่เจ้าชะตาของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่แบบว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นผู้ชายอะคุณสามารถที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เลอค่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณมีศักยภาพมากพอที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่แบบว่าคือคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณน่ะเขาก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นฉะนั้นคุณเป็นคนที่อยู่ได้ดีได้ด้วยตัวของคุณเองโดยที่ไม่ต้องมีคนคนนี้ด้วยซ้ำเหมือนคุณรอคอยเขาอะคุณแบบว่าไม่ได้รับความรักเลยอะการสื่อสารการติดต่อบางครั้งก็เหมือนทำว่ารักทำเหมือนมีใจบางครั้งก็มีความลับ อยู่เรื่อยๆเนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยมันก็อึดอัด ฉะนั้นการเปิดตัวเองเพื่อรอกับสิ่งใหม่อะคุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะว่า อย่าลังเลกับเซนส์เริ่มแรกของคุณในเมื่อคุณรู้บางทีบางท่านรู้ความจริงแล้วบางท่านมีเซนส์ ก็ตัดสินใจตามเซนส์ของคุณได้เลยนะคะฉะนั้นการรอของคนคนนี้บางทีมันไม่เป็นผลดีสำหรับคุณแล้วอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณ move on แล้วก็เคลียร์ล้างบ้านเคลียร์ล้างใจเคลียร์ล้างอะไรใหม่ The Tower คือจบอะไรที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณและคุณจะได้เจอกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะโอเคขอ การเปิดเผยอีก5ใบค่ะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ มันอาจจะยากที่จะเดินออกมาถ้าคุณตั้งใจเดินออกมาคุณจะทำมันได้สำเร็จ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับเราปล่อยวางและคุณจะพบเจอ กับคนใหม่หรือแสงสว่างใหม่ครอบครัวหรือคนที่เขารอคุณอยู่นะคะ ปล่อยเนี่ยปกติเนี่ยคือเขาจะเหยียบเหรียญแต่อันนี้ไม่ให้เหยียบแล้วอ่ะไม่ให้เหยียบไม่ให้ยึดครองให้ปล่อยอะค่ะ เนี่ยคุณจะเจอคนที่เหมาะสมคนที่คู่ควรกับคุณและแม้กระทั่งตัวคุณจะมีการพัฒนาอยู่ในชีวิตของคุณไปสู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็เจอคนที่แบบว่ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนแล้วก็เห็นความดีของคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์และตัวคุณจะเป็นผู้เลือกไม่ใช่เป็นผู้ถูกเลือกนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณวันนี้ขอให้คุณโชคดีและพบเจอกับคนที่เป็นคู่ครองของคุณและพบเจอกับคนที่ถูกใจสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ